สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนชาวนกกรงหัวจุก คนที่ชอบเลี้ยงนกกรงหัวจุกทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาประนามวิจารณ์อาหารนะอาหารเม็ดเล็กๆสีแดงๆที่คุณเห็นนี่แหละ ไม่รู้เป็นอาหารอะไร กินแล้วนกกินเยอะเปลืองชิบหายนะครับ โอ้เป็นอาหารที่เม็ดเล็ก นกกินสะดวกง่าย เออทำมาสีก็แดงสด เออ ไม่รู้ทำมาสีแบบนี้ไม่รู้ทำมาทำไมนะ สีแบบนี้นกกินหมดอย่างเดียวต้องเติมใหม่นะ น่าจะทำเป็นสีเขียวๆที่นกไม่ค่อยชอบกิน น่าจะทำเป็นแบบที่เม็ดใหญ่ๆ นกกินยาก และที่สำคัญกินเข้าไปแล้ว โคตรร้องเยอะร้องจนน่ารำคาญ หนวกหูนะร้องไม่หยุดไม่หย่อน ร้องทั้งวี่ทั้งวัน ร้องเหนียวชิบเป๋งเลยนะครับ กินอาหารนี้ติดต่อกันหมดไปนะร้องเหนียวเกินไป ร้องจนเปิดไฟไม่ได้ เปิดไฟเมื่อไหร่นกมันก็ร้องลั่นบ้าน ทั้งคึกทั้งสด โอ้อยากให้นกอยู่เงียบๆไม่ต้องร้องหนวกหู อย่าได้กินอาหารแบบนี้เข้าไป พอเอาไปแข่งนกดันติดรางวัลอีกนะครับ อย่าได้เลี้ยงกับอาหารชนิดนี้ ไม่รู้ชื่อว่าอาหารอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเจออาหารแบบนี้ อย่าได้ให้นกกิน ถ้านกคุณกินแล้วมันจะร้องจนน่าเบื่อและน่ารำคาญ และก็อาหารมันก็แพงนะครับนะสมราคาแพงแบบโอ้กิโลละหนึ่งพันนะถ้าเกิดเป็นชนิดทดลองก็ห้าสิบบาท อย่าได้เผลอไปลอง ถ้าเกิดโดนอาหารตัวนี้เข้าไป นกคุณจะร้องไม่มีหยุดไม่มีหย่อน ตังคุณก็จะต้องเสียเพิ่มเพราะว่ากิโลละหนึ่งพันและก็นกคุณจะกิน กินเยอะกินเป็นพิเศษ ร้องเยอะเป็นพิเศษจนน่ารำคาญ ไม่แนะนำให้ใช้ครับผม